ใครที่กำลังมองหาชุดเครื่องมือช่างนะครับ ผมแนะนำชุดนี้นะเป็นชุด Masaru combo set นะครับ ชุดนี้ประกอบไปด้วยหินเจีย สี่ นิ้วนะครับ แล้วก็สว่านไขควงกระแทกนะครับ ในชุดนะครับก็จะมีกล่อง body แข็งแรงแบบนี้มาให้นะครับนะ เริ่มตัวแรกนะครับพระเอกของเราก็คือตัว หินเจียนะครับ หินเจียหินเจีย Masaru นะครับ น้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้ากิโลนะครับ รวมแบตแบตเตอรี่เป็นแบตยี่สิบโวลต์นะครับ สี่แอมป์ยี่สิบโวลต์ สี่แอมป์นะครับด้ามจับนะครับกำลังกระชับมือพอดีนะครับกำถนัดเลยนะครับ มี safety นะครับ แล้วก็ปุ่มนะครับทำงานอยู่นี้ ความเร็วนะครับ เก้าพัน รอบนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับหินเจียเนี่ยจะมีปุ่มปรับระดับความเร็วได้สามระดับนะครับ มีระดับเบาสุดนะลองฟังเสียง อันนี้คือระดับเบาสุดนะครับ ระดับกลาง แล้วก็แรงที่สุดนะครับ ตรงนี้นะครับทำความเร็วรอบได้ถึง เก้าพัน รอบนะครับตัดเหล็กได้สบายเลยครับวันนี้ผมไปลองใช้มาแล้วนะ มากับแบตเตอรี่ สี่แอมป์นะครับ น้ำหนักนี่พอสมควรเลยนะครับ ยี่สิบโวลต์ สี่แอมป์ตัวนี้สามารถใช้กับเครื่องมือของ Masaru ทุกตัวได้เลยนะครับ รวมถึงเครื่องมือของโอซุกะเนี่ยก็สามารถใช้แบต Masaru ได้นะครับ อันนี้เป็นหินเจียนะครับ มีแบตเตอรี่ สี่แอมป์หนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่มากับหินเจียเนี่ยก็จะมีตัวการ์ดบังใบนะครับ อันนี้ใช้นะครับเพื่อป้องกันใบตัดนะครับ มีด้ามจับกันสะบัดนะครับ แล้วก็มีประแจไขเปลี่ยนใบนะครับ มีใบให้สองใบนะครับมีแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งเป็น สว่านไขควงกระแทกนะครับของ Masaru นะครับ ชุดนี้นะครับมีแบตเตอรี่มาให้นะครับ มีแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่สองแอมป์และยี่สิบโวลต์เหมือนกันนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้สามารถที่จะสลับเปลี่ยนกับไอตัวหินเจียได้เนาะ เวลากดนะครับแท็บก็จะมีแท็บไฟแสดงสถานะตรงนี้ติดให้ด้วยนะครับ วิธีชาร์จนะครับ ก็มีรูชาร์จตรงนี้ด้วย หรือว่าชาร์จกับแท่นชาร์จก็ได้นะครับ ตัวสว่านนะครับ เป็นสว่านหัวเหล็กนะครับ สว่านสามระบบนะครับ ก็จะมีตัวกระแทกไขสกรูนะครับ แล้วก็เป็นเจาะธรรมดานะครับสามารถปรับ ฟรีได้นะครับ ปรับ torque ได้ ก็ได้ยี่สิบเบอร์นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ จะมีตัวนี้นะครับ ปรับความเร็วนะครับ slow สำหรับไขสกรูนะครับ แล้วก็ตัวแรงนะครับมีเจาะปรับเป็นโหมดกระแทกได้เจาะปูนกระแทกได้ แล้วตัวนี้นะครับเป็นหัวเหล็กนะครับ สามารถจับดอกสว่านได้สิบมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็สามารถที่จะถอดหัวนะครับ เป็นดอกไขควงได้ก็เป็นดอกสวมเร็วนะครับ สวมจุบเข้าไปเลยนะ วิธีใส่หัวเหล็กก็ดึงตรงนี้นะครับ แล้วก็สวมเข้าไปนี่นะก็จะแน่นนะครับ ด้ามจับนะครับ กระชับมือนะครับ น้ำหนักพอดีนะ มีปุ่มสลับหมุนซ้ายขวาตรงนี้นะมีไฟ แอล อี ดี ด้านหน้านะครับ มีสถานะแบตอยู่ตรงนี้นะครับ มีหูหิ้วนะครับ ตะขอเกี่ยวกางเกงนะครับ แล้วก็ใช้เป็นเหล็กนะครับ หนาสองมิลนะครับ ดูลักษณะความหนานะ งานดีนะครับ งานดีเป็นมอเตอร์ brushless ด้วยนะ เป็นของดีมอเตอร์ brushless นะครับมอเตอร์ brushless ก็คือเป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านครับ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงถ่านนะแบตเตอรี่สามารถสลับใส่ได้นะครับ สลับใส่ได้กับไอตัวหินเจียหรือเครื่องมืออื่นนะครับ ของ Masaru หรือของโอซุกะเนี่ยได้ทุกรุ่นเลยนะครับ แล้วก็มีตัวแท่นชาร์จมาให้ด้วยนะ แท่นชาร์จนะครับ แท่นชาร์จ ใช้เวลาชาร์จไม่นานนะครับ อันนี้ กระแสอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ